สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
พบกับเราเช่นเคยนะครับผมสุทธิพงศ์และคุณหมอพรรณพิมลนะครับในรายการเพื่อครอบครัวนะฮะชีวิตรักโดยเฉพาะในรายการชูรักชูรสครับ
ค่ะ รายการที่ให้สาระทั้งเรื่องความรักครอบครัวแล้วก็เพศศึกษา
ครับ
นะคะ เป็นรายการที่ไม่อ้อมค้อมแล้วก็ไม่ปิดบังด้วยค่ะ
โอ้ ไม่ปิดบังไม่อ้อมค้อมตรงประเด็นเลยนะครับสัปดาห์นี้เช่นเคยนะครับในช่วงสนทนากันเรื่องเพศนะครับเราเอาเรื่อง
ค่ะ
ปิดปิดบังบังมาเปิดเผยในที่แจ้งอีกแล้วครับท่าน
เป็นเรื่องความลับค่ะนี่เป็นความลับของน้องสาวบ้างนะคะ
นะครับ หลังจากที่เคยเสนอเรื่องของน้องชาย
ค่ะ
และน้าชายไปแล้วสัปดาห์นี้เป็นของน้องสาวนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงคุยกันเรื่องเพศ กลับเข้ามาสู่รายการชูรักชูรสนะครับช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราจะมาสนทนากันเรื่องเพศนะครับคุณหมอต้อวันนี้ครับเรานำเอาเรื่องราวของความลับหรือเรื่องที่ส่วนใหญ่มักจะถูกปกปิดนะอยู่ในที่ลับมาเปิดเผยอีกแล้วครับท่าน
ค่ะ วิทยากรท่านนี้นะคะ เมื่อคราวที่แล้วก็เอาความลับ
อืม
ของน้องชายมาพูดกันคราวนั้น
ทั้งน้องชายและน้าชายอ่าผมจำได้
<laughs> คราวนั้นคุณฮาร์ทจำได้ไหมคะมีอุปกรณ์มาเยอะเลย
จำได้ครับ
ทั้งลูกโป่งทั้งอะไรนะคะ
ครับ
คราวนี้ก็มาเปิดเผยความลับอีกแล้วนะคะเป็นเรื่องซึ่งหลายท่านอาจจะปิดบังหรือว่าหลาย
ครับ
ๆ ท่านไม่ได้เรียนรู้ในเรื่องความลับเหล่านี้นะคะ
อืม
แต่คราวนี้เราจะเปิดเผยความลับของน้องสาวบ้างค่ะ
ครับ โอ้ของน้องสาวนะครับของฝ่ายสาวกันบ้างเอาละครับมาพบกับวิทยากรประจำสัปดาห์นี้นะครับท่านผู้พันรูปหล่อคุณหมอวิวัฒน์ศุภดิษฐ์
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
แม่ข่าวที่แล้วเป็นที่ฮือฮานะครับ เป็นความลับของน้องชายและน้าชาย
มี ค่ะ
นะฮะสัปดาห์นี้พิเศษ
ของ
ของฝ่ายหญิงบ้างนะครับ
ฝ่ายหญิงสาวบ้าง
โดยเฉพาะกับผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะฮะผู้ที่ไปมาแล้วหรือยังไม่เคยไปสิ่งที่เป็นของน้องสาวเนี่ยมักจะเป็นเหมือนกับแดนสนธยาเป็นที่เร้นลับ นะครับในฐานะที่คุณหมอเป็นผู้เชี่ยวชาญและเป็นผู้ที่ไปมาแล้ว
แต่คุณฮาร์ทคะอย่าว่าแต่ผู้ชายเลยนะคะ
ครับ ครับ
จริงๆผู้หญิงบางท่านเนี่ย
ผู้หญิงเองเหรอครับ
ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจความลับที่อยู่กับตัวเองเท่าไหร่นักนะคะ
อืม เพราะอะไรครับคุณหมอต้อมมันแต่ละคนนี่ไม่เหมือนกันแล้วหรือยังไง เดี๋ยวมาฟังจากอ่า
คือส่วนหนึ่งคงไม่เหมือนอีกส่วนหนึ่งคือโดยส่วนใหญ่ผู้หญิงไม่ค่อยสำรวจร่างกายตัวเองอาจจะไม่เหมือนผู้ชายเนี่ยจะค่อนข้างต่างกันเพราะผู้ชายจะมีการสำรวจน้องชายใช่ไหมคะตอนวัยรุ่นแต่ผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ย
อ๋อ อืม ครับ
อาจจะไม่ได้เรียนรู้ในเรื่องของตนเองมากนักนะคะ
นึกถึงของฝ่ายหญิงแล้วก็รู้สึกซับซ้อนแล้วคุณหมอลองเริ่มอธิบายนะครับสรีระเป็นอย่างไร
ครับอย่าว่าแต่ผู้ชายหรือผู้หญิงอาจจะไม่ค่อยรู้หรือว่าสับสนนะฮะหรืออาจจะศึกษาเพิ่มเติมเพราะอยากรู้
ครับ อืม
แม้ทั้งตัวหมอเองนะฮะหมอทั่วไปหรือหมอสูตินรีนะบางทีก็ยังรู้สึกยังไม่ไม่เชี่ยวชาญพอนะฮะคือบางทีมันมีบางอย่างที่มันสลับซับซ้อน
อืม
หรือเป็นเรื่องของธรรมชาติ
ครับ
ซึ่งผมถือว่าเป็นอวัยวะที่ค่อนข้างจะมหัศจรรย์
อืม
นะธรรมชาติประทานให้มาค่อนข้างจะสลับซับซ้อนในเรื่องของ ลักษณะนะฮะรูปลักษณ์แล้วก็หน้าที่และกลไกการทำงาน ซึ่งเป็นเรื่องที่พิสดารวิจิตรพิสดารมาก
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ง่ายๆก่อนนะฮะคือที่มันเป็นความลับเพราะไม่เห็นพอไม่เห็นนี่มันก็
ครับครับ
อืม
มันก็มืดนะฮะมันก็ตื้อไป
เออใช่
ใช
เลย
ข่องผู้ชายกับผู้หญิงไม่เหมือนผู้ชายเนี่ยแค่ก้มดูก็เห็นแล้ว
นะครับ ครับ
ค่ะ
ผู้หญิงนี่ไม่ใช่นะอยู่ในที่ลับใช่ใช่นี่จริง
ครับ แต่ถ้าผู้ชายใบทองก้มก็อาจจะไม่เห็นนะฮะเพราะพุงพุงมาบังนะฮะก็เป็นเรื่องของอ่าอ่า
อ๋อพอพุง
ซับซ้อนพอสมควรนะฮะงั้นผมถือว่ากระจกนี่เป็นเป็นเป็นกุญแจไขปัญหาไขความลับที่ทำให้ตัวเองนะตัวเองผู้หญิงนะฮะจะมีความเข้าใจความสบายใจ
ครับ อื ม
ความกังวลสับสนในเรื่องสุขภาพ หรือเรื่องกลัวนู่นกลัวนี่นะมันจะเบาไปเยอะเลยครับ
อืมถ้าใช้
เพราะว่า
ครับจะส่องดูตัวเอง
มีความรู้พื้นฐานแล้วก็มีการพูดคุย อย่างเช่นดูรายการหรือว่าพูดคุยทั่วๆไปเนี่ยเราจะเข้าใจแล้วก็สบายใจขึ้น
ครับ
นะครับงั้นเรื่องเรื่องการกล้าที่จะคุยกล้าที่จะสำรวจตัวเองเนี่ยผมถือว่าเป็นเป็นขั้นตอนที่สำคัญ
ครับครับ
ครับ
คราวนี้มากันตรงที่หัวใจของเรื่องเลยจุดไหนครับที่ถือว่าเป็นจุดที่ กระตุ้นให้เกิดอารมณ์ ทางเพศ
ครับอย่างที่ผมเคยเรียนให้ให้ทราบนะครับอย่างที่ทราบกันในส่วนใหญ่คือผู้หญิงจะมีส่วนที่รับความสัมผัสนะเกิดความรู้สึกที่ดีเนี่ย
อืม
แทบทุกจุดทุกแห่งของร่างกายตั้งแต่เส้นผมถึงปลายเท้า
ครับ
นะฮะมากน้อยต่างกันไปแต่ธรรมชาติได้ได้ประทานในสิ่งที่
ครับ
ที่ดีมากนะสำหรับผมมีรูปภาพมาให้ให้ดูนะครับคือบริเวณ ขอเข้าไปตรงบริเวณอวัยวะภายนอกนะครับซึ่งซึ่ง
ภายนอกก่อน
ภายนอก
จะเป็นส่วนที่ที่ผมบอกว่าถ้ามีกระจกเนี่ยเราจะกล้าถ้ากล้าดูเราจะเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ
อืม
บริเวณบริเวณนี้นะที่เรียกว่าอวัยวะเพศภายนอกของผู้หญิงนะครับนี่คือ ขาด้านในทั้งสองข้างนะครับ
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยนะผมจะใช้คำว่าภาพรวมทั้งหมดเนี่ยนะเป็นจุดที่ให้ความรู้สึกที่ดี นะฮะทุกทุกแห่งจะหนักจะเบานะจะมากจะน้อยเนี่ย
อืม อืม ครับ
คืออยากให้คิดถึงเหมือนกับต้นไม้ที่มีรากนะฮะรากก็จะมีรากฝอยเยอะแยะไปหมดเลยนั้นบริเวณตรงนี้จะมีรากฝอยคือปลายประสาทเส้นประสาทละเอียดยิบไปหมดทุก
อืม เส้นประสาทอ๋อ
ทุกทุกจุดเลยนะครับนั้นจุดไหนก็แล้วแต่ก็จะให้ความรู้สึกได้ทั้งนั้น
อืม ครับ
แล้วแต่ความเข้าใจความสบายใจความกล้านะที่จะสื่อสารกันการสัมผัสแล้วก็การที่จะพูดคุยกันความรู้สึกมันจะดีขึ้นดีขึ้นถ้าเราพร้อมที่จะให้ถูกสัมผัสแล้วก็ผู้ที่สัมผัสนั้น
ครับ
ค่อยเป็นค่อยไปและเข้าใจนะครับ
อืม แต่ละชิ้นส่วนนี้เรียกมีศัพท์เรียกอย่างไรกันบ้างครับอ่าอันนี้ผม
อะไรบ้างคะ เผื่อท่านที่เริ่มสำรวจตัว
ที่
อืม
นะฮะ
เอง
อืมอืม
ที่ที่ที่ทั่วไปคือตรงด้านด้านนอกเนี่ยนะจะเป็นจะเป็นเป็นเนื้อนะฮะค่อนข้างนุ่มเป็นไขมันนะฮะเรียกว่าแคมใหญ่นะฮะมีสองข้างนะครับนะฮะ
แคมใหญ่
อือฮึ
และที่ถัดเข้ามาเนี่ยเล็กๆนะฮะจะเป็น แคมเล็กมีสองข้างเหมือนกัน
อืม
นะครับ
เป็นเหมือนปีกเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
อ๋อเป็นเนื้อนูนนื่นขึ้นมาเนี่ย
ครับเป็น
นี่
อ๋อ
เป็นเนื้อมีไขมัน
มันเป็นเพราะขนาดมันต่างกันด้วยไหมคะ ถึงเรียกเป็นใหญ่เล็ก
ใช่ครับ
หมายถึงว่าแคมเล็กควรจะเล็กกว่า
ใช่ฮะ ใช่ครับถ้าเล็กกว่าเรียกแคมเล็กอยู่ด้านในถ้าใหญ่กว่าอยู่ด้านนอกก็เป็นแคมใหญ่แล้วก็มาถึงส่วนตรงนี้ที่เรียกว่าคลิตอริสนะครับลักษณะ
โอ้นี่นะฮะ
กำเนิดเนี่ยจะคล้ายๆกับของผู้ชายเมื่ออยู่ในครรภ์สามเดือนแรกเนี่ยจะไม่แตกต่างกันเลย
อืม
ฮะคุณหมอหมายถึงว่า
นะครับ นะฮะสาม
เด็กแรกเกิดสามเดือนแรกนี่อวัยวะจะดูเหมือนกันเป๊ะเป็นไปได้ยังไง
ครับ ครับ
สาม
คุณหมอ
คือในส่วนของผู้หญิงเรียกว่าคลิตอริสของผู้ชายที่เรียกว่าอวัยวะเพศหรือ
เดือน
penis นั้นจะลักษณะกำเนิดเหมือนกันแล้วก็ค่อยๆค่อยๆแยกไปคือของ
ยัง
หมายถึงตอนเป็น
ผู้เล็ก
ทารกอยู่ในครรภ์
อยู่ในครรภ์เนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
อ๋อ
กำเนิดมาจากลักษณะมันเหมือนกันหมดอันนี้นะฮะอันนี้อันนี้คือของผู้ชาย
ผู้ชาย
นะฮะในช่วงในช่วงแรกๆหนึ่ง
ผู้ชายทั้งคู่ไหมอย่างหมอ
นะฮะอันนี้ผู้หญิง
อ้าวเหรอ
เห็นไหมเห็นว่าเหมือนกันเลยนะครับนะคือตอนกำเนิดในกำเนิดลักษณะไม่แตกต่างกันเลยแทบจะเป็นเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับในครรภ์
นี่คือ โทษนะฮะ นี่คือตรงบริเวณอวัยวะเพศของเด็ก
ครับ ของทารกในครรภ์
ในครรภ์สามเดือน
ครรภ์
ครับ
แรกอ๋อ
อืม
ครับ
ถามคุณหมอนิดนึงฮะของผู้หญิงอวัยวะเพศผู้หญิงเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเหมือนกันไหมครับ
นะครับ คล้ายๆกัน
คล้ายๆ
คล้ายๆกัน ส่วนประกอบเหมือนกันแต่ว่า
อืม
ผิวพรรณสีสันหรือว่าเล็กใหญ่นะฮะหรือรูปร่างเนี่ยคล้ายๆกันนะครับ
ครับ ตามที่มีบันทึกในประวัติในในใน record นะฮะของหมอเนี่ยเม็ดขอโทษคลิตอริส
ครับ
เวลาตื่นตัวใหญ่ที่สุดใหญ่เท่าขนาดไหนครับ
นะครับ
พอจะมี เปรียบเทียบให้ฟังไหม
ไอ้ record นี้คงไม่มีใครได้ทำไว้นะฮะว่าขนาดใหญ่นะไม่เหมือนของผู้ชายที่เที่ยวไปวิ่งไล่วิ่งไล่วัดขนาดนะครับ
อ่า <laughs> เอาคราวนี้เท่าที่คุณหมอทราบมา
ตอนนี้ที่ผมคิดว่าไม่ไม่ไม่มีความสำคัญมากเนื่องจากจะเล็กหรือจะใหญ่เนี่ย ถ้าสัมผัสให้ถูกเวลาถูกจังหวะนะด้วยสัมผัสที่นุ่มนวลและเข้าใจซึ่งกันและกันนะฮะ
อืม
ก็จะทำให้เกิดความรู้สึกที่ดีมากคือในที่สุดแล้วดีมากเท่ากัน
อืมอืม
อืม
นะฮะหรือดีมาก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 นะฮะ
อืม
นั้นมันอยู่ตรงจุดนี้มากกว่ามันอยู่ว่าอยู่เทคนิคครับ
อ่าโดยทั่วไปขนาดเท่าไหร่ครับ
อยู่เทคนิค นะฮะ
อ่าคลิตอริสนี่ขนาดเท่าไหร่
ก็นิดเดียวนะแค่ปลายปากกานิดเดียวนะใน
อ๋อ
ขนาดปกตินะนิดเดียวแต่ของบางคนก็อาจจะใหญ่ซึ่งไม่แปลก
เม็ดถั่วเขียวได้ไหมครับ
นะฮะ ได้ประมาณนั้นนะฮะคือคือก็เล็กใหญ่แล้วแล้วแต่
ประมาณนั้นนะฮะ แล้วทำไมเขาถึงเรียกว่าเม็ดละมุดแล้วคุณหมอ
นะครับ เอ่อ
มันใหญ่นะละมุดนี่ค่อนข้างใหญ่
ก็คงต้องมีส่วนละไม้คล้ายคลึงกับละมุดเม็ดละมุดไงฮะคล้ายๆกันนะฮะคือรูปรูปเรียวๆนะฮะมีมี
อืม อ๋อ
อ๋อ
อ่าอยู่แนวตั้งเนี่ยนะฮะดูเรียวๆ
มีสันอ่าครับครับอ๋ออ๋อเข้าใจเข้าใจละอ่า
อ่านะครับ อยู่อยู่แนวตั้งนะครับ
ค่ะ
ครับ
คล้ายๆกันแต่คงไม่ไม่ใหญ่เท่าเม็ดละมุดก็คงเม็ดถั่วเขียวหรือใหญ่กว่านั้นบ้างแล้วแต่คนนะฮะแล้วแต่เผ่าพันธุ์ด้วย
อืม อืม ครับ
นะครับอืม
ยังมีสรีระอะไรอีกไหมคะที่คิดว่าผู้หญิงน่าจะรู้จักหรือว่า
นะฮะ
เผื่อสำหรับคุณผู้ชาย
แต่นี้พอเรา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 รู้จักทั่วๆไปแล้วนะฮะเอ่อก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งนี่นี่ภายนอกนะครับภายในคือบริเวณปากช่องคลอดขอขออนุญาตนิดนึงนะครับอันนี้คือช่องคลอดนะคือ
ค่ะ ค่ะ
เอาสมมุตินี่เป็นช่องอ่าครับ
นี่ปากนี่ปากช่องคลอดแล้วด้านในเนี่ยความรู้สึกของผนังช่องคลอดก็ยังให้ความรู้สึกที่ดีได้นะครับทั่วๆไปก็ดีนะฮะแต่จะมีอีกจุดหนึ่งเรียกว่า
อืม ครับ
G spot นะ G spot นี่อยู่ในอยู่ในส่วนผนังช่องคลอดนะครับอันนี้มีในรูปภาพ
อันนี้มี
อ๋อ
ให้ดูนะ ครับ
รูปภาพให้ดูอีก
G spot กับคลิตอริสไม่ใช่อันเดียวกันเหรอครับ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อผม
นะฮะ clitoris นี่เป็นจุดที่สำคัญจุดหนึ่ง G spot ก็เป็นจุดสำคัญให้ความรู้สึกที่ดีมากอีกจุดหนึ่งนะฮะก็เป็นน้องๆ clitoris
อืม
แต่เผลอๆก็เป็นเป็นพี่ใหญ่
อ่า
นะเป็นพี่สาวคนโตก็ได้นะถ้า
G นี่ย่อมาจากอะไรครับคุณหมอ
อ่าเป็นชื่อของแพทย์ชาวเยอรมันฮะกราฟเฟนเบิร์ก
อ๋อ
นะที่ที่ค้นพบ
อ๋อ
นะครับ
Grafenberg spot
นะครับนี่เรามองดูทางด้านข้างเข้าไปนะฮะอันนี้นิ้วใส่ไปทางช่องคลอดนะครับ
อ๋อ ครับ
นะฮะก็เข้าไปประมาณสักสักสักหนึ่งหนึ่งหนึ่งข้อนิ้วเราประมาณนะฮะประมาณคร่าวๆนะฮะจะเป็นปมที่ประสาท
เอาฮะ นิ้วเศษอ่ะ
มารวมตัวกันเยอะเลยนะฮะประสาทให้ความรู้สึกที่ดีทางช่องคลอดนะครับ
อืม
แล้วอยู่ข้างบน
ฮะอยู่ข้างบนทางด้านหน้า
อืม
อ่า
ซึ่งจะสัมพันธ์กับการมีเพศสัมพันธ์นะฮะส่วนตรงนี้จะถูกเสียดสีได้เรื่อยๆตามจังหวะการมีเพศสัมพันธ์นั่นก็จะเป็นจุดที่ให้ความรู้สึกที่ดีของผู้หญิงนะที่ธรรมชาติสร้างมานะครับ
อื ม ครับ
อันอันนี้มีทุกคนไหมคะเพราะอย่างคริตอริสนี่มีทุกคน
เออ คลิตอริสมีทุกคนใช่ไหม
ถ้าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยนะฮะน่าจะมีทุกคนนะฮะจะจะเป็นปมประสาทที่มากหรือน้อยแล้วแต่นะฮะแต่ตามรายงานรายงานบอกว่ามีไม่ทุกคนมีมาก
อ๋อ
มีไม่ไม่พบทุกคนไม่พบนี่แปลว่าไม่มีนะฮะแปลว่าอาจจะมีแต่ไม่พบ
อ๋อ
นะเพราะไม่มีการสำรวจได้ครบถ้วนร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมว่าเอ๊ะ
อ๋อเข้าใจ เข้าใจเข้าใจ
ใครมีไม่มีบางทีมีอาจจะไม่รู้สึก
อ่า
นะฮะก็เลยบอกเอ๊ะไม่มีมั้งนะฮะแต่ผมพูดถึงตามหลักของการเกิดร่างกายเกิดอะไรของเนื้อเยื่อแล้วเนี่ยน่าจะเหมือนกัน
อืม
อืม
นะเพียงแต่ว่าเราได้พบไหมได้ใช้ประโยชน์ไหม
ครับ
นะครับแต่ไม่เป็นไรครับมีหลายจุดเยอะแยะทั่วร่างกายเพราะผู้หญิงถึงแม้จะมีเรื่องเพศเนี่ยเกิดขึ้นช้าเป็นไปได้ช้าแต่ว่าการที่มีทุกจุดของร่างกายนั้นจะทำให้ผสมผสานสะสมความรู้สึกเวลาถูกเร้าเล้าโลมนะครับก็จะทำให้ความรู้สึกดีเกิดขึ้นได้
ครับ ครับ อื ม ครับครับอะไรที่เราเรียกได้ว่าเป็นอวัยวะเพศหญิงที่ ดูดีสมบูรณ์อะไรครับคุณหมอสิ่งที่พึงปรารถนาของผู้หญิงส่วนใหญ่
ครับ ก็ผมอยากให้คิดถึงร่างกายมนุษย์เนี่ยเหมือนกับธรรมชาติครับเหมือนกับต้นไม้หรือว่าผลไม้ก็ได้นะผลไม้ที่เหี่ยวกับผลไม้ที่อวบเต่งตึง
อืม อ๋อ
อืม
นะฮะอันไหนน่ามองน่าสัมผัสน่าชิม
ถ้าเกิดผมเป็นนักนิยมลูกพรุนก็ชอบเหี่ยวๆ
นะครับ นะ
<laughs> เพราะลูกพรุนมันจะเหี่ยวๆ
ฮะ
แต่ส่วนใหญ่ก็แน่นอนครับเต่งตึงใช่อย่างที่คุณหมอบอก
ครับ ใช่ไหม อิ่มเอิบสมบูรณ์ใช่ไหมอันนี้เป็นธรรมชาติเป็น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 ความพอใจปกติ
อ่า อืม
แล้วแล้วยิ่งยิ่งมีการเปรียบเทียบระหว่างการที่สมบูรณ์กับที่มัน
ไม่สมบูรณ์อ่าอ่าอ่า
ที่เหี่ยวแห้งหรือเล็กไปเนี่ยงั้นไอ้ไอ้ที่ที่อวบอุ่มเนี่ยน่าจะดีกว่าก็เป็นการพูด
อื ม
เป็นการสนทนากัน
อืมอืมอืม
นะก็ ดีอย่างนู้นดีอย่างนี้ซึ่งมันก็รู้สึกพึงพอใจว่าดีใช่ไหมเป็นค่านิยมเป็นความเชื่อและพอได้เห็นได้รู้ได้สัมผัสเออมันก็ดีใช่เป็นธรรมชาตินะครับ
ครับ ครับ อืม มีอยู่รายหนึ่งครับนะฮะเป็นเพื่อนของผม
อืม
ของเธอเนี่ยบอกว่าอ่าแคมเดี๋ยวมีแคมใหญ่แคมเล็ก
ครับ
เอาภาษาอังกฤษเขาเรียก labia
ครับ
labia นี่อะไรครับ
ก็คือแคม
แคแคมอาแคมนั่นนะฮะ
นะฮะถ้าเลเบียใหญ่ก็ labia majora ครับ
อ่า อ่าที่เป็นปีกเนี่ยเขาบอกมันใหญ่ไปทำความรำคาญเวลาเขาจะนุ่งกางเกงในหรือเวลาที่นุ่งกางเกงฟิตฟิต เขาก็เลยบอกว่าไปหาหมอหมอแนะนำให้ตัดออกอ่ะอันนี้อันนี้ทำเพื่อเหตุผลส่วนตัวเป็นความสบายใจส่วนตัว
ครับ ครับ
แล้วก็มีมีอันนี้ควรทำไหมครับคุณหมอ
ครับเจอเคยเคยเจอได้ปะปลายเพราะเป็นเรื่องของความไม่สบายไม่สบายบริเวณนั้นก็คือเวลานุ่งกางเกงนะฮะหรือกางเกงที่ฟิตที่ครับเกงยีนเนี่ยเขาจะไม่สบาย
ในกรณีอย่างนี้ ควรทำไหมฮะ
ฮะ
อย่างนี้หรือ
แล้วก็ต้องดูว่าปัญหามีไหมบางคนมีปัญหาเรื่องการมีเพศสัมพันธ์
อืม
นะขออนุญาตเหมือนกับมันมันมันมาปิดมันมาปิดปากถ้ำคือปิดช่องคลอด
อืม
อืม
นะมันจะไม่ไม่ไม่เป็นธรรมชาติมันก็จะทำให้ความแบบไม่สะดวกเวลามีเพศสัมพันธ์แล้วก็ทำให้เกิดความเจ็บปวดได้เพราะเป็นตัวตัวมาขวางทางอยู่
อืม ครับ ครับ
ก็เคยเจอบางทีก็เป็นลักษณะเหมือนกับ เหมือนเหมือนหูช้างนะฮะมันใหญ่มันมาขวางทางอันนี้เรื่องเห็นใจ
อ่ามัน อ๋อไอ
นะแก้ไขได้ก็คืออะไรที่มันมากไปก็ตัดออกแล้วก็เย็บซ่อมแซ้มให้ได้ดีดังเดิม
โอ
ค่ะ นี่
ครับ
นะฮะแล้ว
พูดถึงเรื่องสำคัญของความลับของน้องสาว มันจะมีอีกเรื่องหนึ่งอะค่ะที่ถามกันบ่อยที่สุดคือเรื่องความสะอาด
ครับ
โอ้
เพราะว่าผู้หญิงจะกังวลใจมาก ทั้งเรื่องกลิ่น
กลิ่นอ่า
เรื่องการอักเสบ การติดเชื้อ จริง ๆ แล้วดูแลสักขนาดไหน เรียกว่าพอเพียง
ผู้ชายเราไม่ค่อยมีปัญหานะคุณหมอนะ
ค่ะ
ครับ
เราก็ล้าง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 ของผู้หญิงนี่เขาทำกันยังไงครับเออ
ครับ คือโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยเราคิดถึงชาวป่าชาวเขาชาวดอยใช่ไหมฮะ
อ่า
เขาก็ไม่ได้มีอะไรพิถีพิถันเขาก็ล้างปกติแต่เขาก็ไม่ได้มีอะไรที่มันเกิดอักเสบหรือมีกลิ่นอะไรที่มัน มากมายชัดเจนก็เป็นเรื่องธรรมดากลิ่นกลิ่นอับเล็กน้อยธรรมดา
ค่ะ
นี่คนทั่วไปเนี่ยการดูแลไม่ยากอะไรถ้าเกิดสุขภาพดีนะฮะไม่ได้ติดชงติดเชื้ออะไรนะ
ถ้าสุขภาพดีแข็งแรงถ้าเป็นคนปกติแข็งแรงทั่วไป
ครับ ฮะกินได้นอนหลับ
เออ
นะธรรมชาติก็คือจะมีตกขาวออกมาเล็กน้อยปะปนในช่องคลอดเพื่อให้ช่องคลอดนี่ชุ่มฉ่ำชื้นเป็นปกติใช่ไหมฮะจะไม่มีการอักเสบตกขาวไม่มากก็ไม่มีกลิ่นนะขั้นการล้างก็ไม่ต้องอาศัยอะไรพิเศษเลยไม่ต้องใช้น้ำยาเข้าไปล้างให้วุ่นวาย
ค่ะ
อืม
นะแต่การล้างเนี่ยบางทีโทษนะอันนี้ถ้าเป็นส่วนของอวัยวะเพศเนี่ยบางทีถ้าล้างล้างธรรมดาเนี่ยมันอาจจะไม่หมดมันมันมีซอกอย่างที่ผมบอกว่าให้ลองสำรวจตัวเองเอากระจกส่องดู
อืม
แล้วมันมีซอกนะมีซอกตรงไหนเราก็พยายามล้างตรงซอกให้มันหมดจดนะฮะแล้วมันก็จะเรียบร้อยสะอาดกลิ่นอับก็จะไม่มีนี่พูดถึงภายนอก
อืม
ครับ
ส่วนภายในนั้นถ้าไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยมันก็จะไม่มีกลิ่นอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับ
อืม
นอกจากประเภทที่ว่าร่างกายอ่อนแออดนอนอ่อนเพลียมันก็มีอักเสบเป็นครั้งคราวซึ่งเป็นธรรมชาติซึ่งพวกนี้ร่างกายดูแลให้หายเองได้
อ๋อ
อืม
แต่ถ้าอักเสบเนิ่นนานเกินอาทิตย์เนี่ยแล้วมีกลิ่นผิดปกติและคันด้วยนะฮะไม่ใช่แค่แค่วันสองวันก็ตามเถอะถือว่าไม่ปกติแล้ว
ควรไป
อ่าก็ต้องปรึกษาหารือกับแพทย์เรื่องตรวจภายในเรื่องตรวจภายในหรือไม่นั้นก็ไม่เป็นไรครับไปคุยกับแพทย์ก่อนเพราะถือว่าผิดปกติแล้ว
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
ครับ
แล้วน้ำยาล้างอวัยวะเพศที่เขาเรียกว่าดูชเนี่ย
ครับ
จำเป็นต้องซื้อหามาใช้กันไหมครับสุภาพสตรี
พูดถึงในคนปกติแล้วไม่จำเป็นเพราะช่องคลอดนั้นเขาดูแลเองแล้วเขาก็จะมีเชื้อโรคส่วนหนึ่งเป็นพวกเดียวกับมนุษย์เป็นพวกเดียวกับผู้หญิง
อ๋อ ครับ
เชื้อโรคเหล่านี้ก็เป็นทหารที่พิทักษ์พื้นที่ส่วนส่วนหลังนะฮะดูแลความเรียบร้อยไม่ให้มีการอักเสบติดเชื้อศัตรูภายนอกเข้ามาไม่ได้ครับ
อืม
งั้นมันดีอยู่แล้วสมดุลแล้วงั้นไม่จำเป็น
ครับ ครับ
ค่ะ
ไม่จำเป็นครับ
เอาละครับสำหรับพี่ชายทั้งหลายคงจะรู้จักน้องสาวกัน ดีขึ้นบ้างพอสมควรนะครับต้องขอขอบคุณคุณหมอวิวัฒน์เอาละครับช่วงนี้พักสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับชูรักชูรสในช่วงต่อไปกับไขปัญหาลับ